สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมนะคะที่กำลังติดตามช่องเบญโอปป้าอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นลงคลิปนะคะ เพราะว่า เบญโอปป้ากับ ศรีภรรยาเนาะก็คือตอนนี้ ไม่ได้ทำงานที่เดียวกันนะคะ สาเหตุที่ไม่ได้ทำงานที่เดียวกันก็คือ เบญโอปป้า ไปย้ายงานไปอัพเงินเดือนนะคะ ที่โรงแรมอื่นเขาให้ เงินเดือนที่เยอะกว่า <coughs> แต่ว่า เขารับผู้ชายแค่คนเดียวเนาะก็เลยไม่ได้ย้ายตามไปนะคะ ก็เลยส่วนตัวก็เลยทำงานอยู่ที่โรงแรมที่เดิมนะคะ แล้วก็คือเข้าเรื่องเลย มีข่าวร้าย ข่าวร้ายก็คือ ตอนนี้ฟังเสียงนะคะ เสียงก็จะเปลี่ยนไปเนาะ <coughs> สาเหตุที่เสียงเปลี่ยนไป ตอนนี้ก็เป็นเพราะว่า ไม่รอดแล้ว ติดแล้วเนาะผลตรวจตรวจออกมาแล้วเถ้าแก่พาไปตรวจนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะไม่สบายอยู่ประมาณ 2-3 วัน แล้วทีนี้ก็เลยซื้อที่ตรวจมาตรวจเอง ซื้อที่ตรวจมาตรวจเอง มันขึ้น2 ขีด เถ้าแก่ก็เลยพาไปตรวจ ที่ สถานที่ตรวจของเกาหลีอะค่ะ แล้วพอผลตรวจออกมาเช้าวันนี้ เถ้าแก่มีข้อความมาบอกว่า คุณติดโคโรนาเนาะสายพันธุ์ใหม่ ตอนนี้ก็เลยกักตัวอยู่ที่ห้อง ไม่ได้ทำงานนะคะ อาการตอนนี้ก็คือจะเป็น แสบคอ คอแห้ง ตัวก็อุ่นๆ ตัวร้อนตัวร้อนไม่ได้ร้อนเยอะ ตัวอุ่นๆ แต่ถ้าเรากินยา กินยาก็ดีขึ้น แต่ถ้าหมดฤทธิ์ยาตัวก็จะอุ่นๆขึ้นมาอีกนะคะ แต่ที่ไม่หายก็จะเป็นคอแห้ง ไอ แล้วก็มีเสลดเล็กน้อย แต่ไม่ได้ไอตลอดเวลา <coughs> ไอเป็นพักๆ แต่ไม่ได้ไอจนนอนไม่ได้ทั้งคืน แล้วก็จะหายไป แต่ว่าคอนี่คือจะคอแห้ง ก็จะไม่แบบไม่ได้ปวดหัวอะไรมาก แล้วก็จะเป็นแบบตัวรุมๆเนาะอาการ เถ้าแก่ก็ ซื้อขนมเมื่อเช้าเถ้าแก่ก็ซื้อขนมมาให้ ซื้อขนมปัง แล้วก็เอานมมาให้กล่องหนึ่ง แล้วก็เขาก็ให้ข้อความมาว่าให้กักตัวอยู่ในห้อง 7 วันนะคะ ไม่ต้องทำงานเนาะ อันนี้ก็คือ พื้นที่ภายในห้อง กักตัวอยู่ที่โรงแรมครบ 7 วันก็จะสามารถทำงาน ออกไปทำงานได้ตามปกติ แต่ตอนนี้ออกไปทำงานไม่ได้ ก็ไม่ใช่ว่าทำงานได้ปกติ ถ้าครบ 7 วันเถ้าแก่ก็จะพาไปตรวจที่สถานที่เหมือนกับเป็นอนามัยเขาบอกอนามัยของเขา แล้วถ้าผลไม่ขึ้นผลมันไม่ได้ขึ้น2ขีดแล้ว แล้วก็ค่อยมาทำงานตามปกติเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานเลย ถามว่าไข้ขึ้นสูงไหมก็ไม่ได้ขึ้นสูง ไม่ได้ปวดหัวมาก ร่างกายเราก็ไม่ได้อ่อนเพลียอะไรมาก เพียงแต่มันเป็นตัวที่มันกำลังระบาดตอนนี้เราจึงไม่สามารถออกไปทำงานร่วมกับคนอื่นได้ เพราะว่าไม่งั้นคนอื่นเขาก็จะติดเชื้อกับเราได้ง่าย หรือว่าถ้าลูกค้าเขารู้ว่ามีพนักงานที่โรงแรมเขาติดโรคโควิดเนี่ย มันก็จะเสียประวัติเนาะ ลูกค้าก็จะไม่กล้าเข้า ตอนนี้วันแรกของการกักตัวก็จะประมาณนี้นะคะ <coughs> เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตครั้งต่อไป เดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย